สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทราหนึ่งร้อยเก้าวันนี้มาแนะนำสินค้าสไบชีพราหมณ์และสไบชีแท้ต่างกันอย่างไรมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูทั้งสองแบบแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพามาดูผลิตภัณฑ์ของรัตนาภรณ์กันก่อนนะคะ สไบมีสองแบบนะคะ ชีพราหมณ์จะเล็กค่ะ ส่วนชีแท้จะมีขนาดใหญ่กว่าค่ะ เนื้อผ้าก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่รูปร่างเล็กน้อยค่ะ ของชีพราหมณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ เบอร์สามค่ะ เบอร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนชีแท้เบอร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ หยิบเบอร์ เอ็ม มาให้ดูค่ะ สไบชีพราหมณ์จะครองห่มแค่ท่อนบนนะคะ ส่วนสไบชีแท้บางคนจะเรียกว่าสไบครองค่ะ ครองตั้งแต่บนลงไปถึงชายกระโปรงข้างล่างเลยนะคะ สินค้าตรารัตนาภรณ์ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะ มาดูรายละเอียดสินค้ากันนะคะ ขอเริ่มจากสไบชีพราหมณ์ก่อนนะคะ ความยาวโดยประมาณ สอง เมตรค่ะ ความกว้างอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะคะ วิธีการห่มครองก็ตามนี้นะคะ เดี๋ยวใส่เสื้อตัวอย่างให้ดูเป็นเสื้อตัวอย่างของชุดชีพราหมณ์นะคะ วิธีการห่มสไบของชีพราหมณ์ก็ขอยกตัวอย่างมาสองแบบนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็คลี่ผ้าออกมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พาดเฉียงติดเข็มกลัดเอาบริเวณนี้นะคะ ต่อไปค่ะแบบที่สองค่ะ เป็นการพับครึ่งยาวแล้วก็ตวัดไหล่นะคะ พับครึ่งตามยาวแบบนี้จับให้เรียบร้อยนะคะ สั้นยาวแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านค่ะ พันรอบไปแล้วก็ตวัดขึ้นไปค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปพามาดูแบบชีแท้บ้างค่ะ ตัวอย่างที่หยิบเป็นขนาดสไบไซส์ แอล นะคะ แล้วก็สวมเสื้อชีแท้เบอร์สามค่ะ มาดูวิธีกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็คลี่ผ้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มุดศีรษะลงไปนะคะ สอดแขน ขึ้นมาหนึ่งข้างค่ะ แล้วก็จับผ้าให้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าสไบทักสอบถามกันได้เลยนะคะ มีจำหน่ายทั้งชีแท้แล้วก็ชีพราหมณ์ค่ะ ไลน์ร้านสะพานบุญสะกดตามนี้นะคะ แอดสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ส่วนราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้น ดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ